ทำไมไม่มาพร้อมชาวบ้านเขาครับ ใช่ครับผม เนี่ยเมื่อก่อนผมหล่อแบบน้องเสื้อลายนี่เลย แต่ผมยาวกว่าเชิญครับ มีทอมแคะด้วยนะฮะ เอาเลยครับผมพร้อมปะทะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ นี่เรื่องจริงไม่กลัวหรอกพ่อตาผมอยู่สน.บางเขน ติดคุกอยู่นั่น ปีพม่าในตู้โทรศัพท์ <laughs> ขออนุญาต <laughs> อ้าวพนักงานดูแลเปลี่ยนเด็กหน่อยแล้ว เอาทอมเสิร์ฟทอมเดี๋ยวก็ต่อยกันโต๊ะพังแล้วเฮ้ย อ่ะมองอันนี้น้องเอนะ นั่นน้องบี บีไหน ใครบอกบีที่หาร คิดไม่ถึงที่ท่า ทะลึ่งเนาะมันก็ต้องมีกันบ้างเขาบอกใช่ป่ะล่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเกาหลียังไม่จบ ว่าคนเดี๋ยวนี้ต้องทำผมแบบนี้แหละ สมัยก่อนต้องลองทรงเลยหวีกันแป้ใส่น้ำมันตันโจใช่ไหมคุณพี่ใช่ป่ะแล้วขวดตันโจยังไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย เดี๋ยวนี้เขาใส่อะไร เยลใช่หรือเจลอะไรเงี้ยนะ ยาวๆแบบนี้น้องเดี๋ยวพี่ก็มีมาหน่อยนึง ตอนเดินห้างก็แต่งชุดอย่างนี้นะผู้หญิงก็ชอบเมื่อก่อนเนี้ย วันแห่งความรักเขาบอกพี่แต่งตัวอะไรให้มันเกี่ยวกับความรักหน่อย นี่ไงเลือกคู่เนี่ย น้องนี่มากับแฟนน้องเป็นสุภาพบุรุษที่สุดยอด น้องแดกไม่ห่วงแฟนเลยเหรอครับ มีไหมที่จะตักให้สุภาพสตรีเขา ถามจริงชอบกันนานยังครับ ขออนุญาตเสือกเรื่องชาวบ้านนิดนึงนะฮะ ชอบกันนานยังครับ3 ปี 3 ปีมีอะไรกันยังฮะ อ๋อยังดูใจกัน ดูทำไมครับถ้าเป็นพี่ตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว ไม่ได้กูก็ไปล่ะ ใช่ไหม แต่คนเรานี่เขารักกันมากๆก็ดีนะดูใจกันนานๆแบบน้องเนี้ยให้รู้ซะก่อนว่าสุภาพบุรุษคนนั้นเหมาะกับเราไหม บางทีนี่โอ้โหเพราะคุณชอบกันใหม่ๆจีบกันใหม่ๆนี่นะ ผู้ชายนี่เป็นคนที่น่าค้นหานะทำให้ผู้หญิงคนนั้นแบบสนใจขึ้นมากระทันหันเลย เจอปุ๊บนั่งคนละโต๊ะสมมุตินะชอบกันปั๊บ ขอเบอร์โทรเป็นอย่างแรกถูกต้องไหมน้องครับ พอได้เบอร์โทรมาผู้ชายเริ่มแล้วโทรหาไม่หยุดเลยเชื่อป่ะ ได้เบอร์มาปุ๊บโทรหาฮัลโหลอยู่ไหนอะ โอเค ทานอะไรเยอะๆนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็วางโทรศัพท์ ถ้าเป็นผู้หญิงนะมีผู้ชายคนไหนมาพูดด้วยแบบนี้เลิกคบกับมันเลย ก็วันแรกยังไม่มีอะไรกันแม่งบอกให้เราดูแลตัวเองแล้วต่อไปมันจะมาดูเราไหม อ่ะจริงไหมล่ะ พอวางสายแป๊บเดียวโทร